มึงอะนอนน้อย
ใครบ้างวะเนี่ย
เห็นไหมขนาดแค่นี้มึงยังจำไม่ได้เลย
คนชื่อโอ๊ตคือคนไหนนะ
โอ๊ตคือคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นเหนือพี่คนที่ชื่อฟุกนี่รุ่นน้องพี่
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย concentrate เสีย เสากระดงเรือเสีย อย่าสิ อุ้ยอย่านะอย่านะ
อันนี้ถ้าผมตายผมเกิดใหม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้เหรอกูเกิดใหม่ไม่ได้เหรอ
ไม่น่าจะได้นะ มันจะเกิดใหม่ได้ไงวะมันไม่ใช่ story ไอ้เหี้ย อุ้ย
เฮ้ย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 
กูนี่เกี่ยวหัวกูเลย เฮ้ยเหี้ยแปลว่าสวรรค์เขาให้เราผ่านไว้เดี๋ยวมึงอย่าล้ม <laughs> มึงจะตายได้ไอ้เหี้ย
พี่ทำ concentrate ผมเสียไง
กูแค่มึงอะทำตัวเองมึงเถียงกูไงแล้วมึงก็มางงตัวเอง
ผมจำชื่อไม่ได้ผมขอโทษ
นี่ผมยังเล่นอยู่เลยพี่นอนน้อยป่ะแน่แน่พี่นอนน้อยด้วย กูถึงกูจะแก่แต่สมองกูได้อยู่ นอนน้อยเปล่าพี่
โอ๊ตนี่คือคนแรกใช่ไหมครับ
โอ๊ตคือคนที่สองคนที่ช้าๆเดี๋ยวผมแต่งตัวแป๊บนะ ไปยังโอ๊ตแป๊บ
แต่อายุมากกว่าผมทั้งสองคนเลยเนาะ
เออมากกว่ามึงทั้งสองคนแต่ไอคนที่ช้าเนี่ยโอ๊ตเนี่ยอายุเท่าพี่
อ๋อ elder เหมือนกันนะ
เออ elder ตั้งแต่ division แล้วตั้งแต่สมัย division แล้ว เฮ้ยเงินมึงน่าพอซื้อแล้วมั้งพยาบาลอ่ะกูว่ากูมี131เอง
ผมมี362อ่ะ
เออใกล้ละพันเยอะหน่อยนิดเดียวฟันน้อยเราอ่ะ
ใช่ผมขอโทษนะ โอ้โหไม่ติด double เลย
เยอะจัด เออแต่ว่ามันติด double ด้วยเออเดี๋ยวไปดูวิดีโอมาใช่ไหมที่มีฝรั่งคนนึงทำอ่ะ รถเยอะอยู่รถเยอะอยู่เวลามันเบิ้ลที เนี่ยตัวเนี้ยพี่สงสัยกับมันมากเลยว่ามันยังไงวะ
มันเป็นโรคมันเป็นหอกใช่ไหม
มันหอกวะเออ
เนี่ย ulti มาโคตรที
เออปะ ไม่ธรรมดา
นี่เล่นตัวนี้หลังสุดเลยนะเนี่ย แต่ของมันดันดีกว่าตัวอื่นอ่ะ
อ๋อมึงก็เลยมาแย่งอาชีพกูใช่ไหม
ใช่
ไอ้เลวอุ้ยอุ้ยอย่างนี้ต้องอย่างนี้แล้วอย่างนี้ต้องพยาบาลแล้ว มันอยู่กับกู โอ้โหเยอะจัดเดียว
โอ้โหตายตัวเดียว
เยอะจัดเยอะจัด มา อภินิหารดาบ5สี ตายตัวใหญ่ก็ตายเหลือแค่ธนูเห็นไหมน้องงานเบาเลยเห็นไหมพี่ปล่อยที
สุดยอดเลยฮะ
สุดอะ
เฮ้ยเงินผมพอซื้อคิวแล้ว
เอ้ยแต่มัน cooldown ป่ะมันคงไม่มั้งลองดูดิมันจะ cooldown wave สอง wave อะส่วนใหญ่อะมัน cool
โอเคซื้อได้ซื้อได้เลย ไป เดี๋ยวผมเอาไปใช้ wave บอสเนาะ
เนี่ยบอสแล้วไอ้เหี้ยมึงรู้ตัวไหมเนี่ย wave สุดท้ายแล้ว
เฮ้ยนี่24ไม่ใช่เหรอ
อะ เหรอมึงนอนน้อยหรือคนนอนน้อยมึงอะไร เออยังไม่บอสยังไม่บอสอันนี้24นี่24กูไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวเหี้ยอะไรกูโล่ไปก่อนแล้วกัน
อดแม่งเลย
ว้าย อุ้ย เสียวเว้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย เสียวเว้ยเดี๋ยวมึงอย่ามาใกล้กู
มันเพียงมันเพียง
เดี๋ยวพี่มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันไม่ตายได้ไอ้เหี้ย กูจะตายว่ะเดี๋ยว
กดเลยแล้วกันไม่ต้องพิมพ์บอสหรอก
กูจะไปแล้วกูจะไปแล้วว่ะเดี๋ยว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย เหี้ยแล้วเดี๋ยว
โอ้โหได้3ตัว
เดี๋ยวอดทนไว้นะเดี๋ยวแข็งไว้ก่อนพี่มาละ
ได้
จะระบายอยู่แล้วเดี๋ยวอะ
โอ้
มึงอยู่ไหนอะโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้บ้า จะหยุดไหม
กองอยู่ไหน ผมไปตีกองไกลดีกว่า
เดี๋ยวมึงไอ้นั่นไปแล้วใช่ไหมมึงไอ้ เลือดไปแล้วใช่ไหมตังค์ไม่พอเวฟบอสด้วยไอ้สัตว์บอสจะมา
เรียบร้อย
เร็ว
เรายังเหลือกองนี้ว่ะพี่
เฮ้ยหมาเหมือซื้อเฮียได้ไหมเนี่ย โอ้ยนี่กระสุนปีศาจกูเก็บตังค์ไปก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดี กระสุนปีศาจ เวลาอัดวิดีโอมันจะพอป่ะวะเนี่ยมันเกินชั่วโมงป่ะวะ พี่ว่าเดี๋ยวจะอัดไอ้ลงซะหน่อยเนี่ยเรื่องนี้มันกำลังมา
ไม่เกินนะผมว่าไม่เกินนะ
ขอบคุณมากที่กูเก๊กอยู่ไอ้ที่ตัวใหญ่แม่งหมุนกระบองผ่านหัวกูไปเลยดีนะยังไม่ลุกขึ้นมายังเก๊กอยู่ อุ้ย
ตัวใหญ่
อุ้ยไอ้เหี้ย
พี่เป๊กมากองเร็วอ๋อมี skill ใช่ไหมผมตีเลยนะ
ยังไงก็ได้เดี๋ยวเรื่องนะ สงสัยแค่ skill จะยังไม่พออ่ะ ว้าย
ไม่นะอะไรวะเนี่ย
แล้วนิ่งอยู่สักพักหนึ่งโดนตบ เดี๋ยว
no
ไม่เราต้องฝ่าไปให้ได้เราหนีออกไปก่อนหนีออกไปก่อนไปหากองก่อน กองอยู่ไหนกองอยู่ไหน
ตีไปแล้ว ตีไปแล้ว
ที่มึงบอกว่ามึงจะตีไปแล้วนี่คือมึงตีกองนี้เหรอ
ใช่
ไอเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยไหว อติจะมา
กูไม่มีแรงตี
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเดียว
มันโดนระเบิดเลยวะกูโดนระเบิดเลยวะเดียว ไอ้เหี้ย สุดปีศาจกับสุดปีศาจใช้กับสุดปีศาจ
ใช่ทำไม
กระสุนปีศาจกระสุนปีศาจ
59 นาที
โอ้โหเหี้ยมันก็เกินดิวะ ไม่ครบเดียว